สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะโรงเรียนนพรัตน์พัฒนาศาสตร์นะคะวันนี้นะคะก็มาพบกับคุณครูตองอีกเช่นเคยนะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะเราจะมารู้จักในหน่วยของการสืบพันธุ์ของพืชต่อนะคะหลังจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะเราได้รู้จักวัฏจักรชีวิตของพืชดอกในหลายๆชนิดไปแล้วนะคะวันนี้เราจะมาทบทวนอีกในส่วนของวัฏจักรชีวิตของพืชดอกว่าเขามีลักษณะการเจริญเติบโตยังไงนะคะมีพืชชนิดใดบ้างนะคะที่เราจะมาเรียนรู้กันนะคะเราไปดูพร้อมๆกันเลยวัฏจักรชีวิตของพืชดอกนะคะเราก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะก็คือพืชไม่มีดอกแล้วก็พืชมีดอกนะคะยกตัวอย่างของพืชที่ไม่มีดอกนะคะก็เช่นต้นมอสนะคะต้นเฟิร์นแล้วก็ต้นปรงนะคะพืชเหล่านี้เนี่ยจะนิยมนะคะปลูกไว้เป็นพืชไม้ประดับนะคะส่วนลักษณะของพืชที่มีดอกนะคะก็จะเช่นดอกกุหลาบนะคะชบาแล้วก็ส้มนะคะพืชเหล่านี้เนี่ยจะมีดอกนะคะสีสันสวยงามแล้วแต่ขึ้นอยู่กับชนิดของพืชนั้นๆนะคะโดยทั่วไปนะคะดังที่คุณครูได้เล่าก่อนหน้านี้ก็คือเราจะแบ่งพืชออกเป็นสองประเภทก็คือพืชไม่มีดอกแล้วก็พืชดอกซึ่งดอกเนี่ยเป็นส่วนประกอบที่สำคัญในการสืบพันธุ์ของพืชนะคะยกตัวอย่างเช่นวัฏจักรชีวิตของต้นมะม่วงนะคะแล้วก็จะมาดูกันนะคะมีรูปภาพนะคะเริ่มที่ผลของมะม่วงนะคะเมื่อผลมะม่วงสุกเนี่ยเรารับประทานเนื้อมะม่วงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเหลือเมล็ดของผลมะม่วงอยู่ภายในนะคะเมื่อเรานำเมล็ดของมะม่วงลงไปปลูกลงดินนะคะก็จะเกิดเป็นต้นอ่อนของต้นมะม่วงเกิดขึ้นระยะเวลาผ่านไปต้นมะม่วงก็จะโตเต็มวัยนะคะหลังจากที่มีการโตเต็มวัยก็จะมีดอกมะม่วงเกิดขึ้นนะคะดอกของมะม่วงทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์นะคะกลายไปเป็นผลมะม่วงนะคะแล้วก็ภายในมะม่วงก็มีเมล็ดนั่นเองนะคะก็จะวนเวียนอยู่แบบนี้เราเรียกว่าวัฏจักรชีวิตของต้นมะม่วงนะคะทีนี้เรารู้จักกับวัฏจักรชีวิตของต้นมะม่วงไปแล้วเรามาดูวัฏจักรชีวิตของพืชดอกนะคะพืชดอกเนี่ยเขาจะเริ่มจากอะไรนะคะเรามายกตัวอย่างเช่นต้นแอปเปิลนะคะเมื่อพืชเจริญเติบโตขึ้นมีดอกนะคะซึ่งดอกก็ถือเป็นส่วนประกอบที่สำคัญก็คือใช้ในการสืบพันธุ์ของพืชนะคะเมื่อดอกมีการสืบพันธุ์แล้วก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะกลายไปเป็นผลแอปเปิลภายในผลก็จะมีเมล็ดนะคะที่มีรูปร่างลักษณะสีแล้วก็จำนวนที่แตกต่างกันไปตามชนิดของพืชนะคะพืชบางชนิดนะคะจะมีเมล็ดภายในหลายเมล็ดพืชบางชนิดจะมีเมล็ดภายในเพียงแค่เมล็ดเดียวนะคะยกตัวอย่างเช่นต้นส้มแตงโมอย่างนี้นะคะผลไม้เหล่านี้จะมีเมล็ดภายในหลายเมล็ด ส่วน ผลไม้ที่มีเมล็ดภายในเมล็ดเดียวก็เช่นลำไยลิ้นจี่เป็นต้นนะคะ เมื่อผลไม้เหล่านี้นะคะ เจริญเติบโตเต็มที่นะคะ มีเมล็ดอยู่ภายในนะคะ เมล็ดก็เป็นส่วนสำคัญของการแพร่พันธุ์พืชนะคะ เมื่อเรานำเมล็ดแก่ของพืชเนี่ยลงไปเพาะปลูกลงดินนะคะ ก็จะเกิดเป็นต้นอ่อนนะคะ งอกออกจากเมล็ดแล้วก็ทิ่มแทงรากอ่อนเนี่ยลงสู่พื้นดินนะคะ หลังจากนั้นลำต้นก็จะงอกแล้วก็จะเกิดใบขึ้นมานะคะ เมื่อเวลาผ่านไปนะคะ พืชก็จะเจริญเติบโตเต็มวัย โดยรากของพืชเนี่ยก็จะช่วยในการอย่างค้ำจุนลำต้นนะคะ แล้วก็ทำให้ลำต้นตั้งตรงแล้วก็แข็งแรงนะคะ เกิดเป็นใบนะคะ ขยายขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ เมื่อต้นพืชเจริญเติบโตเต็มวัยมีใบมีลำต้นขยายใหญ่ขึ้นนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีดอกของพืชเจริญขึ้นมานะคะ ดอกก็ทำหน้าที่สืบพันธุ์เหมือนเดิมนะคะ กลายไปเป็นผล ผลมีเมล็ดปลูกลงดินเป็นต้นอ่อนเหมือนเดิม หมุนเวียนอยู่อย่างนี้นะคะ จนครบวัฏจักร อันนี้ก็คือวัฏจักรชีวิตของพืชดอกนะคะ ทีนี้เราจะมาดูนะคะ การกระจายเมล็ดของพืชเนี่ย ก็จะสามารถกระจายแล้วก็ พัดพาเมล็ดพืชเนี่ยไปได้ไกลๆได้หลายวิธีด้วยกันนะคะ หนึ่ง อาศัยลมพัดพาไปนะคะ ซึ่งลักษณะของเมล็ดพืชที่จะอาศัยลมพัดพาไปเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของเมล็ดเล็กๆนะคะ เป็นฝุ่นละอองเบาบางนะคะ ก็จะถูกลมพัดพาไปได้ง่ายนะคะ สอง อาศัยสัตว์พาไป โดยลักษณะของเมล็ดพืชเหล่านี้น่ะก็จะมีลักษณะเป็นขนๆ หรือไม่ก็มีลักษณะมีน้ำเหนียวๆนะคะ เกาะติดไปกับสัตว์นะคะ สาม แรงดึงของผลที่เป็นฝักนะคะ ก็อาจจะทำให้ผล ของฝักของพืชเหล่านี้เนี่ยแตกกระเด็นนะคะ กระจายไปได้ไกลๆได้เช่นเดียวกัน และสุดท้ายอาศัยน้ำพัดพาไปนะคะ พืชเหล่านี้เนี่ยส่วนมากจะมีลักษณะเป็นเมล็ดพืชที่แห้งนะคะ ก็จะถูกน้ำพัดพาไปได้ง่ายนั่นเอง ต่อมานะคะเราจะมาดูการเปลี่ยนแปลงนะคะ จากดอกกลายไปเป็นผลนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ดอกของมะเขือเทศนะคะ เมื่อดอกมีการสืบพันธุ์แล้วนะคะ ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงกลายเป็นผลนะคะ ซึ่งภายในก็จะมีเมล็ด มีรูปร่างลักษณะสี แล้วก็จำนวนแตกต่างกันนะคะ ขึ้นอยู่กับชนิดของพืชนั้นๆนะคะ ผลของพืชดอกหลายชนิดก็จะสามารถรับประทานได้ เช่นมะเขือเทศ มะม่วง แล้วก็ฝรั่ง แล้วก็มีอีกหลายๆชนิดที่ไม่สามารถรับประทานได้นะคะ ทีนี้เราจะมาดูในแบบฝึกหัดของเด็กๆในหน้าที่ หกสิบเอ็ด นะคะ โดยให้เด็กๆสังเกตภาพแล้วก็เขียนลูกศรแสดงทิศทางลำดับของวัฏจักรชีวิตของพืชดอกนะคะ ให้ถูกต้อง เรามาดูนะคะ มีต้นพืชอยู่ทั้งหมด สาม ชนิดด้วยกันนะคะ ก็คือต้นถั่ว ต้นแอปเปิล แล้วก็ต้นข้าวโพดนะคะ เราจะมาเริ่มลูกศรกันที่เมล็ดของพืชนะคะ แล้วเราก็หมุนลูกศร หลังจากที่เมล็ดมีการงอกนะคะ เกิดเป็นต้นอ่อนของต้นถั่ว ต้นถั่วค่อยๆเจริญเติบโตกลายเป็นต้นโตเต็มวัย แล้วก็มีผลเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูต้นแอปเปิลนะคะ ต้นแอปเปิลก็จะเริ่มที่เมล็ดของแอปเปิล เจริญไปเป็นต้นอ่อน ต้นโตเต็มวัย ต้นโตเต็มวัยมีดอก ดอกสืบพันธุ์กลายเป็นผลแอปเปิลนะคะ ถัดมาค่ะต้นข้าวโพด ต้นข้าวโพดเมื่อนำข้าวโพดไปปลูกลงดินนะคะ ก็จะเกิดเป็น เมล็ดแตกออกมา มีรากงอก มีต้นอ่อนค่อยๆงอกออกมานะคะ แล้วก็ต้นข้าวโพดเจริญเติบโต เต็มวัย มีดอก ดอกข้าวโพดเริ่มสืบพันธุ์กลายเป็นฝักข้าวโพดนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือลักษณะของการเจริญเติบโตของพืชดอกนั่นเองนะคะ ถัดมานะคะในแบบฝึกหัดหน้าที่ หกสิบสอง นะคะ ในข้อที่สองนะ ให้เด็กๆนะคะอ่านแล้วก็เลือกข้อความที่กำหนด เขียนในช่องว่างแสดงลำดับขั้นตอนของวัฏจักรชีวิตของพืชดอกให้ถูกต้องนะคะ มีข้อความอยู่ในช่องที่เป็นสีสีนะคะ ทั้งหมด หก ข้อความ ให้เด็กๆนำมาเติมนะคะ ในแผนภาพวัฏจักรชีวิตของมะเขือเทศนะคะ โดยเริ่มที่ บนสุดเลยนะคะ เมล็ดงอกเป็นต้นอ่อนนะคะ ต้นอ่อนก็จะเจริญไปเป็นต้นพืชที่มีราก มีลำต้น แล้วก็มีใบ หลังจากนั้นนะคะ ต้นมะเขือเทศต้นพืชเนี่ยเจริญเติบโตจนมีดอก ดอกมะเขือเทศก็จะถูกผสมพันธุ์นะคะ ผสมเกสร หลังจากผสมเกสรเสร็จก็จะสืบพันธุ์เปลี่ยนแปลงไปเป็นผลของมะเขือเทศนะคะ ผลของมะเขือเทศ ก็จะเกิดการกระจายของเมล็ด โดยภายในของเมล็ดมะเขือเทศเนี่ย อ่า ก็ ภายในของผลมะเขือเทศก็จะมีเมล็ดอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดเลย เมื่อเรานำเมล็ดของมะเขือเทศลงไปปลูกนะคะ ปลูกลงดินก็จะเกิดการงอกของเมล็ด ของต้นมะเขือเทศเกิดขึ้นมาใหม่นะคะ เมล็ดงอกก็กลายไปเป็นต้นอ่อน ต้นอ่อนเจริญเติบโต มีดอกนะคะ สืบพันธุ์มีผลมีเมล็ดวนเวียนอยู่อย่างนี้นะคะ จนครบวัฏจักรนะคะ ถัดมาในหน้าที่ หกสิบสาม นะคะ เราจะมาดูนะคะว่ามีปัจจัยอะไรบ้างที่ช่วยให้พืชดอกกระจายเมล็ดไปได้ไกลๆ แล้วก็การกระจายของเมล็ดเนี่ยขึ้นอยู่กับลักษณะใดของเมล็ดนะคะ ดังที่คุณครูได้อธิบายไปก่อนหน้านี้ก็คือ หนึ่ง มีการดีดกระเด็นไปเอง โดยลักษณะของผลของพืชที่มีการดีดกระเด็นไปเองส่วนมากลักษณะผลจะเป็นฝักนะคะ เมื่อลักษณะผลที่มีฝักเนี่ยเขาแก่นะคะก็จะเกิดการแตกนะคะ แล้วก็บิดตัวทำให้เมล็ดเนี่ยกระเด็นไปได้ไกลๆ เช่น ต้นถั่ว ต้นต้อยติ่งเป็นต้นนะคะ สอง น้ำพาไปนะคะ น้ำพาไปพวกนี้เนี่ยมักจะมีผลแห้งนะคะ เช่นมะพร้าวหรือว่าพืชน้ำนะคะ สาม ลมพาไปนะคะ ลักษณะของเมล็ดเหล่านี้ก็จะเป็นลักษณะที่มีเมล็ดเล็กๆ หรือว่าเมล็ดที่เป็นฝุ่นนะคะ เช่นกล้วยไม้นะคะ หรือมีปีกมีขนนะคะ เช่นเมล็ดยาง เมล็ดของต้นรักนะคะ และสุดท้าย สี่ สัตว์พาไปนะคะ เมล็ดเหล่านี้ก็มักจะมีขนแล้วก็มีน้ำเหนียวๆนะคะ เมื่อมีสัตว์นะคะมาอาศัยกินผลไม้เหล่านี้นะคะ หรือมาใกล้ๆต้นพืชเหล่านี้เนี่ย เมล็ดพืชเหล่านี้ก็จะติดตัวสัตว์ไป หรือว่ามีขนติดส่วนใดส่วนหนึ่งของสัตว์ไปได้เช่นกันนะคะ ก็เช่นนกนะคะ ถัดมานะคะในแบบสอบปรนัยในหน้าที่ หกสิบสี่ นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำแบบสอบปรนัยกันนะคะ โดยให้นักเรียนใช้ดินสอระบายลงไปในช่องหน้าคำตอบให้ถูกต้องนะคะ ข้อที่หนึ่ง ส่วนประกอบใดของต้นพริกที่ใช้ในการสืบพันธุ์ ส่วนที่ใช้ในการสืบพันธุ์ของต้นพืชนะคะ ก็คือส่วนของดอกนะคะ ต่อมาข้อสอง ส่วนใดของเมล็ดถั่วเขียวที่งอกมาเป็นลำดับแรก คำตอบที่ถูกต้องก็คือ รากอ่อนนะคะ ข้อสาม ข้อความใดกล่าวถูกต้อง คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ดอกมะม่วงสืบพันธุ์เปลี่ยนแปลงเป็นผลนะคะ ข้อที่สี่ พืชข้อใดเมื่อเจริญเติบโตจะมีดอกผลแล้วก็เมล็ดนะคะ มีช้อยอยู่สามช้อยก็คือมีต้นมอส ต้นมะม่วง แล้วก็ต้นเฟิร์นนะคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือต้นมะม่วงนะคะ เพราะว่ามอสและเฟิร์นนะคะ เป็นพืชที่ไม่มีดอกนะคะ ต่อมาค่ะในข้อที่ห้านะคะ แล้วก็ข้อที่หก เราจะสังเกตภาพนะคะ โดยดูภาพทั้งหมดนะคะ มีภาพ A B C D และ E นะคะ แล้วเราจะใช้คำตอบตอบในข้อที่ห้าและข้อที่หกนะคะ ข้อห้า ข้อใดเรียงลำดับวัฏจักรชีวิตของพืชดอกได้ถูกต้องนะคะ เด็กๆสังเกตนะ เราจะเริ่มต้นที่ต้นอ่อนของพืชนะคะ เมื่อต้นอ่อนเจริญเติบโตกลายไปเป็นต้นพืชที่โตเต็มวัย หลังจากนั้นต้นพืชก็จะเริ่มมีดอก ดอกสืบพันธุ์นะคะ ผสมพันธุ์เสร็จมีผล ภายในผลก็มีเมล็ดนะคะ เด็กๆลองดูซิจะเรียงตัวอักษรได้แบบไหนนะคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ B E D C และ A นะคะ คำตอบที่ถูกคือข้อหนึ่งนะ ถัดมาค่ะ การสืบพันธุ์ของพืชจะเกิดขึ้นที่ขั้นตอนข้อใด ลักษณะของพืชนะคะ จะมีการสืบพันธุ์ที่ดอกนะคะ ดอกของพืชมีหน้าที่ในการสืบพันธุ์ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ D นะคะ ต่อมาข้อที่เจ็ดค่ะ ข้อใดช่วยให้พืชดอกกระจายเมล็ดไปได้ไกลมากที่สุดนะคะ ลม แสง อุณหภูมิ คำตอบที่ถูกต้องนะคะ ก็คือลมนั่นเอง ข้อที่แปดค่ะ พืชข้อใดมีผลเป็นฝักนะคะ เมื่อแก่ก็จะแตกแล้วก็ระเบิดทำให้เมล็ดเนี่ยกระเด็นออกไปจากผลสามารถงอกออกเป็นต้นใหม่ได้นะคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ต้นต้อยติ่งนั่นเองค่ะ ข้อที่เก้า มะเขือเทศมีวัฏจักรชีวิตเหมือนกับพืชข้อใดนะคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ต้นถั่วเขียวค่ะ และข้อสุดท้าย รากอ่อนที่งอกจากเมล็ดพืชนะคะ เป็นลำดับแรกเกี่ยวข้องกับปัจจัยข้อใดมากที่สุดนะคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ความชื้นนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นเมื่อเรานำต้นถั่วเขียวนะคะ ไปแช่น้ำไว้หนึ่งคืนนะ เมื่อเรานำเมล็ดถั่วเขียวเนี่ยไปปลูกลงดินหรือวางไว้ในที่ชื้นๆวันถัดมานะคะ เปลือกของเมล็ดถั่วเขียวก็จะค่อยอ่อนลงแล้วก็แตกออกมานะคะ ทำให้รากของเมล็ดถั่วเขียวเนี่ยงอกออกมาได้ง่ายขึ้นนะคะ อ่ะทีนี้ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการสืบพันธุ์ของพืชนะคะ หลังจากนี้ให้เด็กๆไปทบทวนนะคะ ในหน่วยของการสืบพันธุ์ของพืช และอย่าลืมถ่ายภาพนะคะ แบบฝึกหัดในหน้าที่ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง แล้วก็ หกสิบสาม ส่งงานคุณครูนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะ สำหรับสัปดาห์นี้คุณครูก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ